ถ้าฟังเรื่องประเด็นเรื่องน้ำสูงขึ้นน้ำทะเลยกตัวสูงขึ้นเนี่ยนะครับ ฟังดรเสรีกับดรสมิทเนี่ยมีความเห็นตรงกันว่า ทะเลเนี่ย มันยกตัวสูงขึ้นน้ำทะเลใช่ไหมครับ
ครับระดับน้ำเฉลี่ย
และโดยเฉลี่ยระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณสามมิลต่อปี
สามมิลลิเมตรต่อปี ครับ
สามปีประมาณหนึ่งเซน
ครับสามปีมาหนึ่งเซนถูกต้องครับ
ถูกไหมครับ ความเห็นของดรดรรอยลเนี่ยว่าไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ในบริเวณทะเลเหนือเนี่ยน้ำทะเลสูงขึ้นปีหนึ่งประมาณ สองจุดแปด มิลลิเมตร อันนี้ใช่ ถูกต้อง
ทะเลเหนือ
ครับ
อยู่บริเวณตรงไหนครับทะเลเหนือ
อันที่หนึ่ง ก็แถวเหนือยุโรป อันที่สองเนี่ยนะครับจากข้อเท็จจริงที่เราวัดได้ <laughs> ที่ที่ที่ได้รับทราบจากกรมอุทกศาสตร์ทหารเรือ
ครับ
ซึ่งกำลังทบทวนตัวเลขอยู่เนี่ยนะครับเราก็พบว่า ระดับน้ำทะเลที่อ่าวไทยเนี่ยไม่ได้สูงขึ้นตามแต่สิ่งที่อาจารย์เสรีพูดเนี่ยผมก็ยืนยันว่าจริง นะครับก็คือการนับ การวัดไอ้ระดับน้ำทะเลที่ปากอ่าวไทยเนี่ย มันสูงขึ้นอย่างนั้นจริงๆแต่มันมีสาเหตุ
ครับ
นะครับ
เพราะอะไรครับ
สาเหตุแรกเนี่ยก็คือ ตรงกันนะครับก็คือ ฝนเนี่ย มันตกเพิ่มขึ้นจากเดิมประเทศไทยย้อนหลังไปห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับจะบวกลบอยู่ประมาณร้อยละเก้า
อืม
ปัจจุบันมันบวกลบขึ้นไปถึงร้อยละสิบสาม
ครับ
นะครับเพราะนั้นสภาพฝนมันเยอะขึ้นจริงซ้ำร้าย
คือน้ำฝนที่มาจากทางเหนือแล้วมันลงมามายังกรุงเทพ
ครับ ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นด้วยนะ
ครับ
ฝนเกิดมาตกแถวกรุงเทพด้วยอย่างเดือนเมษาพฤษภาเนี่ย
อ๋อ
ไม่ใช่ตกแค่มากกว่าปกติ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันตกผิดเวลามันตกเพิ่มขึ้นสองเท่า ฝนเนี่ยมันก็เข้าไปสมทบกับน้ำทะเลหนุนทำให้ระดับน้ำที่เราวัดได้ที่ปากอ่าวเนี่ยบวกขึ้นบางทีเพิ่มขึ้นตั้งสี่สิบกว่าเซน จากการที่ทำนาย
ครับ
นะครับจากการที่คาดการณ์มันเกิดอย่างนั้นจริง
เพราะมีน้ำฝนลงมาด้วย
แต่ปัจจัยมันอย่างอื่น นะครับ
ครับ
แล้วก็ซ้ำร้ายมากกว่านั้นอีกบางครั้งเนี่ยฝนมันมาตกท้ายอ่าง
อืม
มันไม่ได้ตกเหนืออ่างเพราะเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์พอจะรองรับไหว
ครับ
พอตกท้ายอ่างมันเหลือเขื่อนเจ้าพระยา ซึ่งเป็นเขื่อนซึ่งไม่มีความจุใช้ยกระดับเฉยๆไหลลงนะฮะ
มันก็ไหลลงมาครับ ครับ
แล้วก็ไหลลงไม่พอครับ แต่ละเมืองที่ผ่านมาไม่ว่าจะสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยาทุกคนสร้างผนังกั้นน้ำหมด
อืม
น้ำมันแผ่มาไม่ได้มันก็วิ่งเข้ากรุงเทพ
ครับ
นะครับ เพราะนั้นจุดก็คือว่าคงต้องอย่างเงี้ยครับมานั่งคุยกันแล้วก็เอาข้อมูลมารวมกัน
ตกลงตกลงของอาจารย์รอยอนเนี่ยก็คือว่าน้ำที่มันขึ้นมันขึ้นจริงแต่สาเหตุเนี่ยมันไม่ใช่ว่าโลกร้อนแล้วน้ำทะเลมันยกขนาดนั้นแต่ว่ามันมีปัจจัยอื่นมาเสริม
ครับ ครับ คืออย่างที่อาจารย์เสรีพูดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับไทยเนี่ย เราเราต้องวัดของเราเองเราต้องรู้ของเราเองเราไปใช้ตัวเลขของโลก
ครับ
ทุกอย่างไม่ได้
ครับ
นะครับ
ดรสมิทครับที่บอกว่าน้ำทะเลฟังดูเนี่ยผมฟังดรสมิทแล้วผมกลัวทุกทีเลยน้ำทะเลมันจะยกตั้งกี่เมตรนะที่บอกเนี่ย
ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมผมเอาข้อมูลของ ไอ พี ซี ซี ครับบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องเชื่อต่างประเทศเขาบ้าง ต้องดูข้อมูลที่เขาวิเคราะห์วิจัยมา เป็นระยะเวลานาน คือ ไอ พี ซี ซี เนี่ยเขามีนักวิทยาศาสตร์หลายร้อยคนนะฮะที่ รองประธานาธิบดีอัลกอร์ที่เขาทำอยู่เนี่ย
ครับ
แล้วก็ทำ Final Report ออกมาหนาถึง หนึ่งพันสี่ร้อย หน้านะครับ แล้วผมก็พยายามไปอ่านไปพยายามหาศึกษาบ้าง ก็มีเนี่ยฮะมีข้อมูลที่เขายืนยันอยู่ตลอดเวลา นะ ยืนยันเขียนมาเลยบอกเนี่ย นะ Climate Change is quickening มันมันมันมีการเปลี่ยนแปลงของลักษณะอากาศเนี่ยรวดเร็วกว่าที่คิดนะครับ
ครับ
แล้วก็มี
คือคือผมผมเคยฟังอัลกอร์แล้วดูอัลกอร์ก็น่ากลัวเหมือนกันเพราะน้ำแข็งเนี่ยมันละลายมันไหลออกมาโอ้โหเห็นแล้วตื่นเต้น
ครับ ครับ ครับครับ ครับ คืออย่างท่านอาจารย์รอยลพูดผมก็เห็นด้วยว่าน้ำแข็งเนี่ยสมมติเราน้ำแข็งใส่ไว้ในแก้วเนี่ยนะฮะน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งโผล่เหนือแก้วเนี่ยแต่พอน้ำละลายแล้วมันยังไม่เต็มแก้ว
ครับครับ
เพราะการละลายของน้ำแข็งเนี่ยมันทำให้น้ำแข็งเนี่ยหด
หดตัวลง
หดตัวลง แต่ในการ
ครับ
ศึกษาของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกเนี่ยนะครับ เนี่ยถ้าถ้าอาจารย์อ่านตรงนี้นะฮะบอกน้ำแข็งเนี่ยมันอยู่เหนือแผ่นดินครับ มันไม่อยู่ในน้ำฮะมันอยู่แผ่นดินเขาบอกว่า ในใน report ของเขาที่เขามีการศึกษาเนี่ยมีน้ำแข็งนะ the ice sheets that sit atop of Greenland เนี่ยฮะ for example เนี่ย
ครับ
con contain enough water to raise world ocean level by seven meters ครับนี่เขาบอกว่ามันสูงขึ้นถึงเจ็ดเมตร
หมายความว่าถ้ามันละลายหมดขั้วโลกมั้งครับ
เพราะว่าน้ำแข็งนี่มันไม่ได้อยู่ในน้ำมันอยู่บนกรีนแลนด์
เข้าใจครับแล้วแล้วมันถ้ามันละลายหมดมั้งครับมันถึงจะสูงขึ้นเจ็ดเมตร
นะฮะ ครับแต่แต่นี่ของ
แต่โอกาสที่มันจะละลายหมดขั้วโลกเนี่ยมันมากแค่ไหน
ใช่ใช่ใช้เวลานาน แต่นี้ดูการทำ simulation ของของสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ
นี่ในในปีปีนี้นะฮะสองห้าห้าศูนย์ในปีที่แล้วนะครับ
ครับ
นะฮะอาจารย์เห็นประเทศไทยนะครับกรุงเทพมหานครยังอยู่ดีนะฮะ
ฮะฮะ ครับ
เกาะ เกาะ อินโดนีเซียยังมีอยู่นะฮะแต่ถ้าเผื่อน้ำแข็งน้ำแข็งละลายแล้วน้ำทะเลสูงขึ้น
ครับ ขึ้นเจ็ดเมตร
ถึงไม่ถึงเจ็ดเมตรนะฮะ หนึ่งจุดห้า ถึงห้าเมตรเท่านั้นเอง
ครับ
นะกรุงเทพมหานครหายไปแล้วนะครับ แถวเนี่ย ตั้งแต่เพชรบุรีลงมาถึงสุราษฎร์นี่ไม่มีแล้วครับอยู่ใต้น้ำแล้ว
ตกลงเกาะเกิดทั้งหลายก็ไปเกือบหมดเลยครับ
นี่ นี่ ก็หมดครับเนี่ยอินโดนีเซียเหลือแค่นี้เอง
แล้วคุณทักษิณไปซื้อมอนตานิโกรไว้ที่เกาะก็ทำไงนะครับ
ก็จมไปด้วยแหละครับคงจมไปด้วยครับ
ตกลงก็ไม่มีเกาะขายเลยสิครับซื้อไว้
ครับ นี่นี่เป็น simulation ที่เขาทำอยู่เนี่ยเทียบให้ดูให้เห็นเลย
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นก็มันก็ต้องเชื่อเขาไว้บ้างนะฮะแล้วกรุงเทพมหานครเนี่ยกรมแผนที่ กรมแผนที่ทหารเขาก็ทำทำการตรวจสอบแล้วมันมีการทรุดตัวจริงๆ แถวบางกะปิที่เราอยู่ตรงนี้ฮะเนี่ยตอนนี้อยู่ใต้ระดับน้ำทะเลแล้ว
ครับ
เนี่ยนะ เปิดประตูน้ำพระโขนงประตูน้ำสำโรงเนี่ยเราไม่มีที่จะมา
ครับ
มา มาทำข่าวตรงนี้แล้วฮะน้ำท่วมตรงนี้อยู่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราลองไปฟังความเห็นที่หลากหลายบ้างนะครับผมได้เคยไปสัมภาษณ์ดรสมบัติอยู่เมืองกับดรสทน วิจารณ์วรรณลักษณ์จากภาควิชาธรณีวิทยาและฟิสิกส์ มาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเกี่ยวกับเรื่องน้ำน้ำแข็งละลายเนี่ย สองท่านนี้มีความเห็นว่าอย่างไรเชิญครับ
เราพูดถึงข้อมูลอย่างนี้เหมือนกันเขาศึกษาวิจัยโดย
ครับผม
หน่วยงานระดับองค์กรระหว่างประเทศเรื่องการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลกเขาได้วิเคราะห์แล้วในช่วง
ครับ
ร้อย
ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ก็อีก
ไป
อีกแปดสิบเอ็ดปี
ประมาณ แปดสิบเอ็ด ปี
พูดง่ายๆว่าอีกแปดสิบเอ็ดปีจากนี้
ครับ เก้าสิบเอ็ด ปีใช่ไหม
ก็ยังไงไม่เกินเมตร
สูงอย่างไรก็ไม่เกินเมตร
หกสิบหกถึงเก้าสิบ เซนติเมตร นั่นคือผลการศึกษาที่เป็นวิชาการที่ยอมรับกันนะครับ
ไม่เกิน
เซนนี่สิบมิล
ใช่ครับ สิบมิลลิเมตร
สาม
ก็สามปีได้ประมาณเซนหนึ่ง
สามปีเนี่ยอาจจะได้สักเซนหนึ่ง
ครับ
ครับผม
อันนี้ถ้ามันเป็นถ้ามันเป็นแนวเส้นตรง
โอ้
ในกรณีนี้ ทีนี้คนก็จะมาถามว่าจะน้ำแข็งละลาย
มาจากไหน
เราพูดแต่เชิงส่วนที่เป็นผิวขอบของ
ของน้ำแข็ง
ของน้ำแข็งขั้วโลกว่ามันละลายเข้าไป แต่จริงๆตัวแก่นความหนาของ มวลน้ำแข็งเนี่ยมันหนามากขึ้น เราไม่ได้พูดถึง คือเราพูดเชิงพื้นที่แต่เราไม่พูดในเชิงปริมาณ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นว่าเอาข้อมูลบางส่วนที่มันหายด้านขอบเนี่ยมาสนับสนุนความคิดของตัวเอง นึกถึงว่าเราจับมืออย่างนี้แล้วมันค่อยๆหนาขึ้นมาอย่างนี้ ไอ้ส่วนที่มันละลายและละลายมากง่ายที่สุดคือส่วนที่เป็นขอบซึ่งมันบางที่สุด
ครับ
อ๋อ
คือ
พอเรามองผิวบนก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเยอะเพราะมันเป็นพื้นที่ แต่ถ้าเราดูปริมาตรไอ้ตรงกลางที่ป่องขึ้นเนี่ยตรงนี้มันเยอะกว่า
ความลึกเนี่ยเยอะขึ้น
อันนี้คือข้อมูลที่เขาต้องยืนยันในทางวิทยาศาสตร์กันว่า
อืม
สามกิโล
คนที่ตั้งสมมติฐานแบบนี้ นะครับจะต้องดูในเชิงปริมาตรด้วย เชิงความลึกมันหนาสามกิโลนะครับ
อาจารย์บอกลึกสามกิโล
ครับ
สามกิโล
แกนนี่นะครับสามกิโล
ที่น้ำแข็งเนี่ย
ครับความหนาของขั้วโลกเนี่ยนะครับ
ตกลงก็ยังไม่ไม่น่าตกใจมาก
ถ้าจากข้อมูลตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องฟังเขานะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาเป็นนักวิทยาศาสตร์
ครับ
เขาไม่ได้นั่ง เทียนมาแน่นอน เขามีข้อมูลยืนยัน
อืม
อันนั้นคือสิ่งแรกที่เราต้องทำความเข้าใจกันมาก่อนว่า ถ้าเราพูดผิวเผิน เราจับบางประเด็นมาสนับสนุนความคิดเนี่ยได้ แต่ต้องพูดให้หมด
อืม
ต้องศึกษาข้อมูลให้รู้จริง
เอาแต่ทำไมเอากอเนี่ยเวลาเขาพูดว่าโลกร้อนแล้วเขาเอาทีวีเอาภาพถ่ายมันก็ตกน้ำแข็งเห็นภาพไหม
ครับ
โอ้ยมันลงมาผมก็ตื่นเต้น
ก็ ก็อาจารย์ไปถ่ายตรงที่มันลงนี่ครับ อาจารย์ไม่ถ่ายตรงที่มันหนาเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมครับวิธีสร้างภาพนี่มันง่ายอาจารย์
คือ คือประเด็นนี้ครับมัน มันมีความพูดว่าเจ็ดเมตร เจ็ดเมตรน้ำทะเลสูงขึ้นเจ็ดเมตรเจ็ดเมตรมันเกิดจากอะไร
ครับ
นะฮะ รายงาน ไอ พี ซี ซี เนี่ยบอกว่า ปริมาตรน้ำแข็งที่มีอยู่ที่กรีนแลนด์เนี่ยมันมีอยู่ประมาณ สามพัน ล้านลูกบาศก์กิโลเมตร
อืม
นะฮะ
ครับ
ซึ่งถ้าละลายหมดเนี่ย ละลายหมดเลยกรีนแลนด์ละลายหมดเลยระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นเจ็ดเมตร
ถ้าละลายหมด
ถ้าละลายหมด
ใช้เวลากี่ปีที่จะละลายหมด
ทีนี้ นี่นี่คือที่มาของตัวเลขเจ็ดเมตรที่อาจารย์พูดถึงนี่แหละ
ครับ
นะฮะ ถามว่ากรีนแลนด์มันละลายหมดหรือเปล่า
อืม
อืม
กรีนแลนด์ที่ผมบอกตรงกลางสามกิโลเนี่ยเขาเจาะ
แท่งลงไป
แท่งลงไปเนี่ยเพื่อมาศึกษาว่าอุณหภูมิของอากาศ
แท่งคอลงไป
มันเปลี่ยนเท่าไหร่เนี่ย หกแสนปีก่อนเนี่ย
หกแสนปีก่อน
ยังมียังมีรายละเอียดที่เก็บไว้ได้แสดงว่าไอ้แกนกลางของกรีนแลนด์เนี่ยหกแสนปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้ละลาย
ความหนาของน้ำแข็งประมาณสามกิโล
ครับ
ฮะ
แล้วหกมันสะสมกันมาหกแสนกว่าปี
ใช่ครับ
พบว่าไอ้ส่วนข้างล่างๆเนี่ยมันหกแสนกว่าปีที่แล้ว
ก็
ใช่
ตกลงมันหกแสนกว่าปีที่แล้วมันยังไม่ได้ละลาย
ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายช่วงที่อุณหภูมิสูงกว่าสมัยนี้ด้วยซ้
ครับ
อ๋อ
ำนะฮะ เพราะฉะนั้นกรีนแลนด์ไม่ละลาย
ตกลง
นะอันนี้อันนี้คือ logic ธรรมดาคือความคิดธรรมดาในชาวบ้านว่าเฮ้ยเราเจาะมาดูเนี่ยหกแสนปีเราเราเจาะมาได้
ครับ
ก็แสดงว่ามันไม่ใช่ว่าสิบปีข้างหน้ามันจะละลายที่ที่เขาคิดว่าเจ็ดเมตรเนี่ยนะฮะคือน้ำปริมาตรของกรีนแลนด์เนี่ยเกลี่ยลงไปทั่วโลก
ครับ ครับ
นะฮะ
เกลี่ยแล้วทั่วโลกจะเจ็ดเมตร
ทีนี้ ไอ พีซีซี เนี่ยเขาเขาประมาณไว้ว่ามันใช้เวลาประมาณพันปี อย่างเร็ว
ที่มันจะค่อยๆละลายไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ
ที่จะละลายหมด
หนึ่งพันปี
เขาใช้คำว่า millennium
อ๋อ
คือประมาณศตวรรษที่ สามพัน
คือเอากอก็พูดให้กลัวนะครับผมก็ผมก็รู้สึกฟังทีไรก็กลัวเหมือนฟังดรสมิทผมก็กลัวทุกทีเลย
ครับขอพูดดีกว่า ครับ ครับใช่ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยยิ่งช้าของดรสมิทด้วยใช่ไหมอันเนี้ย
ครับ
บอกว่าถ้าน้ำท่วมกรุงเทพจริงๆเนี่ยมันจะท่วมขนาดนี้
อันนี้ นะครับใช่ฮะ
เนี่ยขนาดนี้นี่มันไปถึงไหนเนี่ย นครนายกเนี่ย ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยุธยา
ฮะสุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีเรียบร้อยไปส่วนหนึ่ง
ครับครับ สมุทรสาครสมุทรสงครามเนี่ยเขาจะไม่ให้ผมเข้าจังหวัดเขาอยู่แล้วเนี่ยมันท่วมของเขา
ทำไมอ่ะ
ก็ไปบอกว่าน้ำจะท่วมเขาเขาไปฟ้องศาลปกครองไม่ให้ผมบรรยายนั้นเนี่ย
อ๋อเหรอทำให้เขากลัว
เขาไม่ใช่เขากลัวผู้ที่เขาประกอบการเนี่ยการค้าเนี่ยเขาเขาเสียหายเขาขาดทุน
อ๋อเขาเสียหาย ตกลงอันนี้เนี่ยโดนหมดเลยนะสมุทรสงคราม
ครับ สมุทรสาคร
สมุทรสาครนครปฐม
นะ ปากน้ำเนี่ยสมุทรปราการ
พูดง่ายๆมันท่วมไปจนถึงปราจีนบุรีส่วนหนึ่งฉะเชิงเทราส่วนหนึ่งชลบุรีส่วนหนึ่ง
ครับ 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 ครับครับ
โอ้แล้วแล้วแล้วอันนี้จะทำไงจะต้องให้พวกเราย้ายขายที่ขายทางหนีไปหรือหรือจะให้ทำไง
ก็ อาจารย์เสรีเป็นเรื่องของอาจารย์เสรีอาจารย์รอยล
อ้าวอาจารย์เสรีจะทำไงทีนี้ถ้า
คือคือภาพเอ่อเมื่อกี้ก็เอ่อขอให้เอ่อ ฟ-เอ่อฟังแล้วก็คิดนะฮะช่วยไตร่ตรองนิดหนึ่งนะประเด็น
อย่าเพิ่งเชื่อ
ครับประเด็นแรกก็คือว่าผมคิดว่า เอ่อน้ำแข็งจะละลายเมื่อไหร่เนี่ยเป็นเรื่องที่คาดการณ์ได้ยากมากนะฮะพันปีหรือหมื่นปีใช่ไหมแต่ว่าสิ่งที่เราให้ความสำคัญนะฮะ
ครับ อืม ครับ
ตัวเราเองให้ความสำคัญกว่าเราวัดว่าระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเท่าไหร่วัดฝนว่าฝนมากขึ้นเท่าไหร่
ครับ
ผมทำมามันเข้าไปแค่สามสิบกิโล
เข้าไปสามสิบกิโลจากปากอ่าว
จากปากอ่าว ครับ
ปากอ่าวไทย
ใช่ครับนะฮะ
น้ำมันท่วมขึ้นไปสามสิบกิโล
แค่นั้นเองฮะลึกที่สุดนะฮะนี่คือ กรณีนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อปีสามแปดใช้ข้อมูลจริงทุกอย่างนะระดับน้ำทะเลก็เป็นระดับน้ำทะเลจริงของปีสามแปด
สามสิบกิโลนี่ไปถึงไหน
ก็คือ
นนทบุรี
จะมาถึงแถวแถวมันจะเข้ามาตามแม่น้ำนะฮะจะเข้ามาก็คลองเตยสาทร
อ๋อ
นะแต่มันท่วมแค่หกสิบเซนนะกรณีตรงนั้นแต่
อ๋อ ฟังดูดีกว่าดรสมิทเยอะเมื่อกี้ไปไกลถึงนู่นเลยนะ
ครับ
ลพบุรี
ครับ
อะไรนั่นนะครับ
เพราะว่าท่านสมิท กล่าวในเชิง น้ำแข็งละลายหมดหกเมตรแน่นอนถ้ามันก็ไปถึงนู่นแน่นอนฮะอันนี้เป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อกรณีที่เลวร้ายที่สุดเนาะ ครับครับต้องเข้าใจว่าเลวร้ายที่สุดจะเป็นอย่างนั้น
ครับแต่ไม่รู้ว่าอีกกี่ปี